คนดวงเฮงครับ ไม่มีอะไรทำก็กดเข้ามาดูช่องคนดวงเฮงครับ ซักเสื้อผ้าล้างถ้วยล้างจานเสร็จก็มาดูคนดวงเฮงเหมือนเดิมนะครับ
นะตรงอย่างเดียวครับไม่ต้องอ้อมไม่ต้องค้อมอะไรครับ แลนตรงอย่างเดียวตรงยาวจวดอย่างเดียวก็รับทรัพย์กัน นะนะครับเนาะ หลังจากที่หวยพิเศษเนี่ยเออกำลังฮอตเลยเข้ามาหกงวดติดเลยแต่ก็เออยังดีนะครับเริ่มมาแล้วแต่มาในตัวกลับเนาะ เน้นเน้นตัวไหนนะครับ ผมชอบ หนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานมาแล้วสำหรับฮานอยพิเศษ
ครับ แน่เด่นสองแล้วก็เด่นสามนะครับเอ๊ เจ้า สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดี สมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ แนวทางหวยออมสินนะครับเนาะนะครับเผื่อมีท่านไหนจะสนใจนะครับเพราะว่างวดที่แล้วนะครับก็นะครับยินดีด้วยนะครับเข้าทั้งตัวตรงแล้วก็ตัวกลับเนาะเออนะครับ ออกมาทำไมตัวเดียวอ่านะครับก็สองเด้งเลยนะครับในงวดวันที่สองนะครับ พฤษภาคมเนาะนะก็ยินดีด้วยนะครับยินดีกับสมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่า แนวทางหวยออมสินนะครับในวันนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับตัวเลขเกิดจากการคำนวณและดูสถิติ หวยที่ออกมีสติในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม นะครับ ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะครับแล้วก็ครับกดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาลงคลิปนะครับก็จะได้แจ้งเตือนนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปนะครับก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะก็ถ้าไม่แจ้งเตือนนะครับกดติดตามแล้วถ้าไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งใหม่นะครับจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับเนาะอ่านะครับก็สำหรับใน วัน ที่สิบหกนี้นะครับสำหรับ หวยสลากออมสินนะครับ จะมีเลขเด่นนะครับก็ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับผมก็ตัดมาจากสูตรสามสี่ศูนย์นะครับสำหรับหวยออมสินนะครับ ออมสินมา วันที่สิบ หกนะครับมักออกสี่นะครับ สลากออมสินนะครับเนาะอ่านะครับก็หลังๆนี่ครับ สี่จะเยอะครับสำหรับหวยออมสินแต่ผมยังไม่การันตีนะครับว่าผมจะให้เด่นสี่หรือเปล่าครับก็เป็นเพียงการ คาดการณ์คำนวณเท่านั้นนะครับแต่ก็ สี่ แล้วงวดก่อน งวดก่อนออกอะไรห้าเก้าห้า ห้าเก้า เด่นห้า เด่นห้างวดที่แล้วผมให้เน้นไปหกนะครับเนาะ <laughs> ไม่เน้นในห้านะครับถ้าห้าก็ ก็ได้หลายเด้งเลยครับเนาะนะครับก็ ยินดีด้วยครับสำหรับงวดที่แล้วนี่ <laughs> ออกมาได้ยังไงไม่รู้นี่ แต่ก็ยังโชคดีนะครับยังโชคดีนะครับก็สามารถพูดคุยนะครับ คันคันจมูกก็สามารถพูดคุยนะครับคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับเนาะนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับบางท่านอาจจะครับเข้ามาใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่า แนวทางผมให้แนวทางอย่างนี้นะครับก็อาจจะพูดไปเรื่อยๆครับอาจจะให้ตอนไหนก็ให้ตอนนั้นแหละครับเนาะก็พยายามนะครับดูเป็นกำลังใจให้กันนะครับดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับก็ จะได้เข้าใจเนาะว่ามีเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับที่ผมให้ไปในแต่ละงวดแต่ละหวยนะครับทางช่องนี้นะครับก็จะมีแนวทางเฉพาะ หวย ฮานอยเท่านั้นนะครับแล้วก็ออมสินนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบ หวยลาวนะครับก็จะอีกช่องนึงนะครับ หวยลาวต่างหากนะครับ หวยไทยก็จะอีกช่องนึงหวยไทยต่างหากนะครับก็ที่ได้ยินเสียงผมเสียงนี้นะครับก็คือผมคนนี้คนเดียวนั่นแหละครับเสียงก็จะเหมือนกันอยู่หรอมั้งเนาะ <laughs> เสียง แหบๆอย่างนี้นี่นะครับน่ามีคนเดียวนะครับก็มีผมคนเดียวนี่แหละครับก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้ที่ช่องนี้ก็ได้นะครับเนาะช่องอื่นอาจจะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับที่คอมเมนต์ไม่ได้ ก็นี่แหละครับแนวทางหวยออมสินในวันนี้ เลขเด่นเตรียมปากกาเลยครับ เลขเด่นนะครับสำหรับในเลขเด่นก็จะมี เด่น สองนะครับ แล้วก็เด่นสาม อืมนะครับไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะเด่นสองแล้วก็เด่นสามนะครับ ก็สำหรับ จับคู่นะครับจับคู่ ในวันนี้นะครับก็จะเป็น สอง สี่ สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นแปดคู่นะครับแปดคู่ที่ผมให้ไปนะครับหรือไม่นะครับจะเป็นตัวกันนะครับตัวกันก็จะมีนะครับ สี่ หก แล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ ก็ ที่จะเน้นก็จะเป็นแปด คู่นะครับสองตัวนี้ไว้ก็ กันไว้ก็ดีครับหรือไม่ดีก็แล้วแต่ดวงเนาะ <laughs> นะครับเนาะตัวเลขผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับก็ต้องไปทั้งไปแล้วก็กลับซื้อไปซื้อกลับด้วยนะครับไปแล้วไม่กลับแล้วระวังนะครับ เนาะนะครับก็ในวันนี้มีหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็จะเป็นเก้านะครับเนาะ หลักร้อยเป็นเก้านะครับ
ก็จะเป็นเก้าเดี๋ยวผมจับสามตัวให้นะครับหรือถ้าไม่ถูกใจยังไงก็นำหลักร้อยนะครับไปจับกับสองตัวนะครับที่ผมให้ไปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองจับสักสามชุดเนาะก็จะเป็นเก้า สาม หนึ่ง เก้า สอง หก เก้า สอง สี่ อ่านะครับ ก็ลองอีกสักชุดสามชุดเนาะ ลองลดไปดูเนาะจากเก้านะครับเผื่อมันจะมาใกล้เคียงนะครับก็เป็นแปดนะครับเนาะ แปด แปด สาม สี่ แปด สอง สี่ แปด สอง เจ็ดอ่านะครับ ได้ไปหกชุดเลยนะครับอ่าแถม มีสามชุดแถมให้อีกสามชุดนะครับก็เป็นหกชุดนะครับก็ นี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับเออนะครับเกือบลืมเลย ก็ ไม่น่าจะ ก็เผื่อไว้ก็ดีครับ กันมันเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็สอง สอง สาม สามนะครับสอง สองแล้วก็สาม สามนะครับการเบิ้ลไว้ก็ดีนะครับแต่ ทำไมไม่เยอะจังอะงวดนี้ ก็นี่นะครับตามสูตรนะครับสูตรให้มาอย่างนี้นะครับ ก็ผมทีแรกก็ คิดไปเป็นตัวกันนั่นแหละครับสอง สองกับสาม สามนี่ก็คิดว่ามัน ไม่น่าจะมาเลยครับก็เอาเป็นตัวกันสี่ หก สี่ เจ็ดนะครับแล้วก็ ตัดทิ้งไปสอง สอง สาม สาม ขีดค่าทิ้งแล้วนะครับแต่ กลัวมันออกนะครับก็กันไว้ก็ดีครับหรือไม่กันไว้ก็ได้ครับได้นะครับแล้วแต่ดวงเนาะเออคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับซื้อ ถ้าคนจะไม่ถูกนะครับซื้อเป็นร้อยก็ไม่ถูกนะครับอ้าวทำไมไม่ถูก อ่ะก็ลืมไปซื้อไง เออครับพูดแล้วก็งงเอง เนาะเอาซื้อเป็นร้อยตัวนะครับ ก็ลืมไปซื้อไง ก็ไม่ถูกไงครับ <laughs> นะครับคนดวงจะไม่ถูกก็ไม่ถูกนะครับเนาะคนดวงจะถูกนะครับซื้อตัวเดียวซื้อสองตัวซื้อสามตัวเขาเขาก็ถูกนะครับก็ถ้าใครยังดวงไม่ดีนะครับก็ต้องรอนะครับงวดต่อไปแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับ ดวงเรามันไม่ได้แย่อะไรไปตลอดนะครับ นะครับเนาะต้องรอนะครับก็ถ้าดวงไม่ดีนะครับก็ต้องเสริมดวงนะครับทำบุญนะครับ นั่นนะครับทำบุญนะครับถ้า เกิดว่าทำบุญแล้วทำไมฉันดวงไม่ดีทำไมผมดวงไม่ดีนะครับก็ต้องรอนะครับรอนะครับ ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บจะดวงดีปั๊บเลยนะครับก็เราต้องทำเรื่อยๆนะครับเราต้องเป็น ผู้ให้นะครับเราถึงจะเป็นผู้รับที่ดีนะครับเนาะนะครับก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ สึกคัดจมูกคันๆจมูก
เป็นหวัดหรือเปล่านะ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับ สมาชิกทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับเนาะถ้าในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือผมพูดผิดอะไรไปก็ต้อง <coughs> ขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับนะครับเนาะก็นี่แหละครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับให้สนับสนุนให้ซื้อ สลากออมสินนะครับเนาะสนับสนุนให้ซื้อสลากออมสินนะครับก็นี่ก็เป็นเพียงการคำนวณนะครับเนาะไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับอย่างที่ผมพูดไว้ในต้นคลิปนะครับถ้าผมรู้ล่วงหน้านะครับผมก็ไม่มาบอกพวกท่านๆอย่างนี้แหละครับเนาะนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับกับ หวยสลากออมสินนะครับในงวดของวันที่สิบหกนะครับ ก็มีทั้งออมสินเนาะมีทั้งรัฐบาลไทยนะครับก็ขอให้โชคดีทุกๆหวยทุกๆแนวทางนะครับที่ผมให้ไปนะครับก็หวังว่าเราทำบุญร่วมกันนะครับเราก็คงจะโชคดีด้วยกันนะครับเราทำบุญร่วมกันนะครับเราทำบุญด้วยกันแล้วนะครับเราก็คงจะโชคดีไปด้วยกันนะครับอ่านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ